ก็วิธีการอัปเดตนะครับ Windows 7 ให้มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Property ครับ มาที่หน้าตานี้ มาที่ Windows Update ครับ แล้วก็กดเช็คดูครับว่าเราต้องอัปเดตอะไรบ้างเนี่ย check for update ก็รอให้ระบบนะครับ Windows เช็คดูว่ามีอะไรที่เราจำเป็นจะต้องอัปเดตอีกหรือเปล่านะครับ ของผมไม่มีนะครับ ไม่มีรายการอัปเดต เพราะว่าผมอัปเดตหมดแล้วนะครับ ถ้าของใครมีนะครับ มันจะขึ้นเป็นรายการมาให้เรานะครับ รายการอัปเดตแล้วก็จะมีปุ่ม install นะครับ อยู่ตรงนี้ เรากดไป ส่วน 35 นี่คืออะไรนะครับ ก็มันเป็นภาษานะครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เป็นพวกภาษา ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ ผมจะมีอยู่หนึ่งอะไรเนี่ย อัปเดต Internet Explorer นะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีรายการอัปเดตมันจะขึ้นมา กี่รายการก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็กด install update ก็รอให้มันติดตั้งจนเสร็จสิ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ